ในช่วงนี้นะครับบ้านเราเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ เป็นช่วงที่เหมาะมากสำหรับจะปลูกผลไม้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีผลไม้ชนิดหนึ่งจะมาแนะนำกันนั่นก็คือส้มโอนะครับ ส้มโอนะครับเป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในแถบบ้านเรานะครับ มีบันทึกว่ามีการปลูกส้มโอมาแล้ว 300 กว่าปี ซึ่งเราสามารถปลูกส้มโอได้ทั่วทุกภาคของประเทศเลยนะครับ ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ ส้มโอนะครับใช้เวลาปลูกแค่ 3 ปีก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามารู้จักกับพันธุ์ส้มโอที่น่าสนใจกันดีกว่าครับสำหรับพันธุ์แรกนะครับก็คือส้มโอพันธุ์ทองดีนะครับ ซึ่งพันธุ์นี้ปลูกมากที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นส้มโอที่รสเปรี้ยวอมหวานนะครับ ค่อนข้างฉ่ำ เนื้อสีขาวอมชมพูแล้วก็เปลือกบางนะครับ ส้มโอพันธุ์นี้นะครับเป็นพันธุ์หลักของบ้านเรา ส้มโอพันธุ์ทองดีนะครับ นอกจากคนไทยจะชอบกินแล้ว คนจีนก็ชอบเหมือนกันนะครับ จึงเป็นพันธุ์หนึ่งที่ส่งออกไปต่างประเทศได้นะครับ ราคาขายก็ตั้งแต่ลูกละ 10 บาทถึง 50 บาทนะครับ แล้วแต่ขนาด ส้มโอพันธุ์ต่อมานะครับก็คือพันธุ์ขาวใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นของดีของจังหวัดสมุทรสงคราม ปลูกกันมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ ลักษณะของส้มโอพันธุ์นี้นะครับ กลีบจะเป็นสีน้ำผึ้งแล้วก็ค่อนข้างแห้งนะครับ รสชาติหวานอร่อย ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่นะครับ ลูกมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ลูกหนึ่งก็ประมาณโลครึ่งถึง2โล ซึ่งราคาของส้มโอขาวใหญ่นะครับ ก็จะแพงกว่าพันธุ์ทองดีนะครับ โดยมีราคาตั้งแต่ 30 ถึง 90 บาทนะครับ แล้วแต่ขนาดของลูก ส้มโอพันธุ์การค้าอีกพันธุ์หนึ่งของบ้านเรานะครับ ก็คือพันธุ์ขาวแตงกวานะครับ ซึ่งนิยมปลูกกันมากที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ปลูกกันมาแล้วประมาณ 200 ปี ลักษณะของส้มโอพันธุ์นี้นะครับ เนื้อกุ้งจะใหญ่นะครับ สีขาวแห้ง รสหวานฉ่ำ เปลือกบางนะครับ แล้วก็โตไวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ผลผลิตดกมากนะครับสำหรับพันธุ์นี้ สำหรับราคาของส้มโอพันธุ์นี้ก็อยู่ระหว่าง 20-70 บาทนะครับ สำหรับส้มโออีกพันธุ์หนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือพันธุ์ขาวน้ำผึ้งนะครับส้มโอพันธุ์นี้ปลูกมากที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นส้มโอที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ เนื้อสีขาวอมเหลืองคล้ายๆกับน้ำผึ้งก็เลยเรียกพันธุ์นี้ว่าพันธุ์ขาวน้ำผึ้งนะครับ เปลือกก็บางนะครับ เนื้อแน่นน้ำหนักดี แล้วก็ไม่ค่อยมีรสขมนะครับ เวลาแก่จัดนะครับ เนื้อจะแห้งนะครับ ซึ่งพันธุ์นี้นะครับ คนไทยก็ชอบแล้วก็พวกคนจีนก็ชอบเช่นเดียวกันสำหรับส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งนะครับ ถือว่าเป็นพันธุ์หนึ่งที่ราคาดีนะครับ ราคาตั้งแต่ลูกละ 20-70 บาทนะครับ แล้วแต่ขนาด สำหรับพันธุ์สุดท้ายที่จะมาแนะนำกันนะครับ ก็คือพันธุ์ยอดฮิต คือพันธุ์ส้มโอทับทิมสยาม บางที่นะครับก็จะเรียกส้มโอพันธุ์นี้ว่าพันธุ์แดงสยาม สำหรับส้มโอพันธุ์นี้นะครับ เริ่มปลูกที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งเป็นส้มโอเนื้อสีแดงอมชมพูนะครับ ลักษณะเด่นของส้มโอพันธุ์นี้นะครับ ก็คือตัวกุ้งนะครับ หรือตัวเนื้อเนี่ยจะมีสีชมพูเข้มจนถึงสีแดงเหมือนกับสีทับทิม ก็เลยเรียกว่าพันธุ์ทับทิมสยามนะครับ แล้วก็ผลเนี่ยก็จะมีจุกอยู่ เนื้อส้มโอก็มีรสชาติหวานหอมนะครับ มีความหวานถึง 10 องศาบริก เนื่องจากว่าส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามนะครับ ตอนนี้ก็มีคนปลูกไม่ค่อยมาก ก็เลยมีราคาสูงอยู่นะครับ เฉลี่ยออกจากสวนก็ลูกละ 200 ถึง 300 บาท ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นพันธุ์ส้มโอที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาผลไม้จะมาปลูกในหน้าฝนนะครับ ก็อย่าลืมมองหาส้มโอไว้นะครับ